คำว่าเยธัมมาเหตุภวา ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุ จะดับก็ดับที่เหตุ หรือไปฟัง ปัจฉิมโอวาท ขยวยธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะปเดธาติ ท่านทั้งหลาย อย่าอยู่ด้วยความประมาท ให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แต่มาดูที่บริษัทสี่ทุกวันนี้ อยู่ด้วยความประมาทกันทั้งนั้น มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนา มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับ สาธารณประโยชน์ มีแต่เมินเฉย โครงการดูแลพระเณรก็เหมือนกัน ดี เป็นประโยชน์ แต่ไม่ได้คิดว่าคนที่เขาแบกมันหนักขนาดไหน ถ้าเขาทิ้งจะทำยังไง คนที่แบกมันหนักจนกระทั่ง มันจะทิ้งอยู่แล้ว แต่มันก็บอกว่าดี คนนู้นก็ว่าดีคนนี้ก็ว่าดีแต่ไม่มีใครมาลงขันกัน แต่อย่างอื่นไปลงขันนะ ดูที่เขาเขาว่าจะร่ำจะรวยพากันไปลงขัน วันละร้อยกว่าล้าน พากันไปลงขันกับเขา สุดท้ายมันก็หาย เพราะมันจะร่ำจะรวย แต่ส่วนที่จะเป็นบุญเป็นกุศล ส่วนที่จะเป็นไปเพื่อชาติเพื่อศาสนา เพื่อความมั่นคงของพระศาสนา มีใครบ้างที่มาลงขัน เออวันนี้เขามาลงขันอยู่ มีคนมาลงขันอยู่วันนี้ เมื่อวานนี้ก็มี วันนี้ก็มี คนมาลงขัน อืม ก็ดี แต่นานๆจะมีทีนึง ฉะนั้นการพระศาสนา เรามองถึงอนาคตข้างหน้า เราไม่ได้มองปัจจุบัน มองไปอีกร้อยปีข้างหน้า สองร้อยปีข้างหน้า มันจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีใครสืบทอดพระศาสนา ไม่มีใครสืบทอดเรื่องสาธารณประโยชน์ มันจะอยู่ยังไงพระศาสนา ก็เหมือนกับโครงการพ่อแม่ พ่อแม่สร้างบ้านแปลงเมือง หาเงินหาทองมากมาย บางคนก็เป็นมหาเศรษฐีย่อมๆ แต่พ่อแม่ชราภาพมาแล้ว เอาพ่อแม่ไปยัดไว้ในบ้านคนชรา มันน่าเศร้าใจไหม กูสร้างปลูกบ้านสร้างเมืองมาด้วยมือของกูแหละ แต่พอลูกเต้ารุ่นหลังมาไม่เอา ไม่ดูแล ไม่ดูแลพ่อแม่ แทนที่จะดูแลพ่อแม่ให้ถึงที่สุด ส่งพ่อแม่ให้ถึงที่สุดของทุกข์ให้ได้ นำพาพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ให้ได้ มันถึงจะเป็นประโยชน์กับชาติ แล้วก็กรรมมันก็จะไม่มาบั่นทอนตัวเราภายหลัง แต่สุดท้ายมากรรมมันมาบั่นทอนภายหลังที่แบบนี้ เพราะมันเป็นอนันตริยกรรม การทำให้พ่อแม่เสียอกเสียใจ ถึงน้ำตาร่วง หรือตรอมใจตายในที่สุด สุดท้ายมาตัวเองก็สร้างทำอนันตริยกรรม เมื่ออนันตริยกรรมเกิดขึ้นกับตัวของเราก็คืออนันตริยกรรมผ่อนส่ง สุดท้ายมาบัดนี้ก็เหมือนกับเราซื้อรถ ที่แรกบริษัทมันก็ยังไม่โอนให้เป็นของเรา เราจนจ่ายงวดเขาหมด เขาถึงจะโอนมาเป็นชื่อของเรา นี่คือว่าผ่อนส่ง อนันตริยกรรมนั่นก็เหมือนกัน อย่างพระโมคคัลลานะ ก็บอกแล้วแม่ตาบอด พระโมคคัลลานะก็บอกแล้วแม่หนูไม่เอา หนูไม่เอา แต่แม่บอกว่าโอ้มันจะมีคนมาช่วยงาน หนูนะ หนูว่าดีนะตระกูลนั้นเขาดีนะตระกูลนี้เขาดีนะบอกไม่เอาตระกูลไหนผมก็ไม่เอา ผมดูแลพ่อแม่ได้ ผมดูแลด้วยผมหัวใจดูได้แน่นอน แม่บอกว่าโอ้ยมันลำบากเกินไปให้หาคนมาช่วยงานน่าจะดีกว่า หนูบอกว่ามันไม่ได้ ลูกสะใภ้กับย่าเนี่ยมันไม่ได้ หนูเคยเห็นมาแล้วหลายหลายบ้านหลายเมืองเขาเป็นอย่างนั้นกันมาเยอะ แต่แม่ก็ไปหามาเอง พอหามาแล้วบัดนี้ก็ มันก็ธรรมดา ไอ้ลูกสะใภ้พูดมาก แม่ก็มาฟ้อง พระโมคคัลลานะ เอาแม่พูดมาก ลูกเมียก็มาฟ้องพระโมคคัลลานะ ฟ้องกันไปฟ้องกันมา พระโมคคัลลานะทำยังไง อันนี้ก็เป็นแม่ อันนี้ก็เป็นเมีย สุดท้ายมาก็อยู่ในภาวะพระอึกพระอม จะเอาแม่ ทิ้งเมีย ถ้าจะเอาเมียก็ทิ้งแม่ สุดท้ายมาก็ขมขื่น แม่ก็ตรอมใจตาย เสียอกเสียใจ ว่าลูก เอาเข้าทางเมียเป็นหลัก สุดท้ายมาแม่ก็ตรอมใจ ที่สุดมาก็ตาย เพราะความ น้อยใจ ว่าพระโมคคัลลานะ บอกแล้วก็ไม่ไม่เชื่อฟัง ว่าไป อ้าวก็พระโมคคัลลานะพูดตั้งแต่แรก แม่ทำไมไม่ฟังบ้าง สุดท้ายมาหลังจากนั้นมาพระโมคคัลลานะ ชาตินั้นก็โดนเขาฆ่าตายเพราะเขาฆ่า เกิดมาทุกภพทุกชาติให้เขาฆ่าตายทั้งหมด พระโมคคัลลานะ สร้างบารมีมาจนกระทั่งถึงได้เป็นพระอริยสาวก เป็นพระโมคคัลลานะ ก็ยังโดนเขาฆ่า พอได้พอได้อายุไข ร้อยยี่สิบปีก็โดนเขาฆ่า ฉะนั้นถึงว่าการประพฤติธรรมที่จะให้สมควรกับธรรม เราจะต้องคิดหลายอย่าง ในปัจฉิมโอวาทก็ดี หรืออะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาเป็นคติเตือนใจเรา พุทธเจ้าบอกว่าขยะวยะธัมมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปเดธาติ พวกท่านทั้งหลายอย่าอยู่ด้วยความประมาท ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท วันนี้มาดูที่วันนี้ มีเหตุการณ์งานบ้านงานเมืองเกิดขึ้น ที่จะเป็นสาธารณประโยชน์กับชาติกับศาสนา ต่างคนก็ต่างเมินเฉย คนแบกก็แบกไปเถอะ คนทำก็ทำไปเถอะ ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันถึงจุดมันจบ มันก็จบ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราหวังมรรคผลนิพพาน แม้แต่ผู้เจ้าก่อนจะปรินิพพาน ผู้เจ้ายังบอกไว้ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกเราอย่าประมาท แต่จริงๆแล้วเราเชื่อไหมล่ะ เราเชื่อผู้เจ้าไหม ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ร่างกายของเรานี่แหละ มันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาของมัน เมื่อมันเป็นธรรมดาของมันแล้วอย่างนั้นแล้วบัดนี้เราจะคิดยังไง ที่จะทำต่อไป ในการประกอบความภาคความเพียรเราถึงไปถึงหรือยัง ที่สุดของทุกข์ ถ้าเรายังไปไม่ถึงก็คือเราประมาท เมื่อเราประมาทก็คือเป็นคนที่ตายแล้ว ไม่มีค่าอะไร การอยู่ในโลกนี้ไม่มีค่าอะไร เปลืองทรัพยากรของโลกเขาไปเปล่าๆ แทนที่จะทรัพยากรของโลก แทนที่จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานในรุ่นต่อไปนู่นกิน เราอยู่หนักแผ่นดินเข้าไปเปล่าๆนะ เพราะเราอยู่ด้วยความประมาท ฉะนั้นถ้าหากเราคิดอย่างนั้นขึ้นมาได้ เราคิดอย่างนั้นได้ขึ้นมา ถ้าเราอยู่ด้วยความประมาท เราจะต้องขนขวายตัวของเรายังไง ถึงจะเป็นบุคคลที่ไม่ประมาท ศีลผู้เจ้าก็พูดไว้หมด สมาธิผู้เจ้าก็พูดไว้แล้ว ปัญญาก็พูดไว้แล้ว สมถะผู้เจ้าก็พูดไว้แล้ว วิปัสสนาผู้เจ้าก็พูดไว้แล้ว ฌานผู้เจ้าก็พูดไว้ ปฐมฌาน ดุติยฌาน ตติยฌาน ปัญจมฌาน อรูปฌานสี่ รูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ ผู้เจ้าก็พูดไว้อีก แล้วเราเคยเห็นมันไหมเป็นยังไง แค่สมถะ กรรมฐาน เราเคยพิจารณาไหม กรรมฐานคืออะไร กรรมฐานห้า ผมขนเล็บฟันหนังเป็นยังไง ผู้เจ้าเคยพูดไว้ แล้วเราเคยพิจารณาไหม เห็นตามความเป็นจริงไหม มันต้องมีคำถามขึ้นมาเพื่อจะตอบคำถาม ถ้าเราตอบคำถามไม่ได้ เราอยู่ยังไงทุกวันนี้ เราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรทุกวันนี้ เราอยู่ในโลกนี้เพื่อประโยชน์อะไร มันก็ต้องถามตัวเองที่ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่อประโยชน์อะไร หรือมีกินมีนอน มีที่พักมีที่อาศัย พอได้หลบซ่อนตัวอยู่ การหลบซ่อนตัวอยู่แบบนี้มันมีประโยชน์อะไรกับชาติกับศาสนา เขาต้องการคนที่มีความสามารถในโลกนี้ เราเป็นนักบวชเราก็มีความสามารถในการเป็นนักบวช เรารู้จักคำว่าการทำลายสังโยชน์ แต่ละข้อแต่ละข้อมันเป็นยังไง สังโยชน์ที่เป็นเครื่องรึงรัดจิตใจของเราเป็นยังไง ที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา หรือสีลัพพตปรามาสนั่น คำว่าสักกายทิฏฐิมันเป็นยังไง มันถึงว่ามันเป็นเครื่องรึงรัดจิตใจของเรา ฉะนั้นสังโยชน์แต่ละข้อแต่ละข้อเราทำลายมันได้แล้วหรือยัง เชือกแต่ละเส้นมันมัดอยู่เดี๋ยวนี้ หรือจะให้มันลากลงไปนรกเสียก่อน เราถึงจะมารู้ตัว ว่าเราถูกลากลงไปนรกอย่างนั้นเหรอ ฉะนั้นมันก็ไปเข้ากับคำว่าอยู่ด้วยความประมาท ไม่ได้อยู่ด้วยความที่ว่าตั้งอกตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติอะไร ในการที่จะมาทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมนั่น พุทธเจ้าก็บอกไว้แล้ว สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เมื่อถึงเวลาที่มันเสื่อมสิ้นไป เราจะทำยังไง เราจะไม่ให้มันเสื่อมสิ้นไป มันได้ด้วยหรือ เหมือนกับน้ำที่มันไหลลงไปแล้ว เมื่อไหลลงไปหาทะเลแล้วมันไปถามดูที่นั่นน้ำแควน้อยแควใหญ่อยู่ตรงไหน พอไหลลงไปแม่น้ำแม่กลองแล้วบัดนี้ไปถามดูที่ว่าอันไหนเป็นน้ำแควน้อยอันไหนเป็นน้ำแควใหญ่ พอลงปากอ่าวไปแล้วไปถามดูที่ ไหนแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่มันอยู่ที่ไหน นั่น พอลงไปเป็นน้ำทะเลแล้วมันก็เป็นน้ำอะไรบ้างกลายเป็นน้ำเค็มเนี่ย แล้วจะให้มันไหลกลับขึ้นมาเป็นน้ำจืดอีก มันเป็นไปได้ด้วยหรือ ฉะนั้นวิธีการคิดที่เราจะต้องคิดเพื่อจะมากำจัด ความขี้เกียจขี้ค้านของเรา มากำจัดความตระหนี่เหนียวแน่นของเรา อย่าไปคิดว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากมายก่ายกองมันจะเอา ไปแลกกับการไม่ให้ตกนรกได้ ไม่มีทาง ลาภยศสรรเสริญต่างๆที่จะเอาไปแลกไม่ให้มันตกนรกอยู่ มันไม่ใช่วิสัย ของที่เป็นวิสัยก็คือศีลคือสมาธิคือปัญญา รอบรู้กับสรรพสิ่งต่างๆนั่น มันถึงจะเป็นวิสัยที่จะปิดอบายภูมิได้ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติจะมีมากมายขนาดไหนก็ตาม เปล่าประโยชน์พอถึงเวลา ถึงเวลาแล้วก็ตาย เหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิ อย่างพระมหาสุทัศนะ คำว่ากุสินารายณ์มันมาจากไหนมันเพี้ยนมาจากไหน มันเพี้ยนมาจากกรุงกุสาวดี พระมหาสุทัศนะครอง ราชย์อยู่ในเมืองกรุงกุสาวดี มีอายุขัยอยู่เท่าไหร่สามสิบสองหมื่นปีนู่น นับเป็นหมื่นไปสามสิบสองครั้ง แปดสี่สามสิบสอง แปดปีแรก แปดหมื่นปีแรก แปดหมื่นปีที่สอง แปดหมื่นปีที่สามแปดหมื่นปีที่สี่ แปดหมื่นปีแรกเป็นเด็กวิ่งเล่นธรรมดา พอแปดหมื่นปีที่สองก็ถึงศึกษาเล่าเรียน เป็น สำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน พอแปดหมื่นปีที่สามพระราชบิดาสวรรคต ก็ ประกาศครองราชย์ บำเพ็ญเพียรด้วย ครองราชย์อยู่แปดหมื่น แปดหมื่นปีที่สาม พอครบแปดหมื่นปีที่สามแล้วบัดนี้ก็ ทำไง ลาออกจากการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ไปบำเพ็ญเพียร ด้วย อุโบสถศีล ในสมัยนั้นท่านไปรับอุโบสถศีลกับใคร ท่านตั้งเจตนาขึ้นมาเองของท่าน รักษาอุโบสถศีล พอลาออกจากการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระอานนท์เป็นราชโอรส ก็ขึ้นมาเป็น พระเจ้าจักรพรรดิแทน พออยู่แปดหมื่นปีอีก รักษาอุโบสถศีล แล้วถึงสวรรคต พอมันครบอายุไขก็คือสามสิบสองหมื่นปี ก็ต้องสวรรคต พระอานนท์ก็เหมือนกัน ครองราชย์อยู่ในกรุงกุสาวดีนี่ ที่พระอานนท์ไปทูลว่า เมืองกุสินารายนี้เป็นเมืองเล็กเมืองน้อย ไม่ควรที่จะมาปรินิพพานในที่ตรงนี้ พระเจ้าถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ไอ้คำว่ากุสินารายเนี่ยมันเพี้ยนมาจากอะไร มาจากกรุงกุสาวดีไม่ใช่หรือ เธอก็เคยครองราชย์อยู่ในที่ตรงนี้